นี่เป็นภาพที่นางณัตยารอดทับทิม เจ้าของผลิตภัณฑ์ปลาร้าบองครัวคุณปุ๊ ชุมชนศรีสวัสดิ์2ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังสาธิตการทำปลาร้าบอง สูตรเฉพาะแบบบ้านๆที่มีรสชาติกลมกล่อมหอมสมุนไพรให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมและชิม ที่เจ้าของสูตรนั้นการันตีถึงความสดสะอาดและอร่อยที่ลงตัว โดยนางณัตยารอดทับทิมได้บอกว่า ก่อนที่จะมาเป็นปลาร้าบองสูตรเฉพาะครัวคุณปุ๊สมัยเป็นเด็กตนเองได้อาศัยอยู่กับคุณยาย ซึ่งมีอาชีพทำปลาร้าบองขาย โดยจะทำใส่กระมังอลูมิเนียมขนาดใหญ่ อุ้มเท้าสะเอว ตระเวนขายแถบชุมชนศรีสวัสดิ์ช้อนละ1 บาท ตนเองก็ได้จดจำวิธีการทำปลาร้าบองของคุณยาย ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบกระบวนการขั้นตอน วิธีการทำจนกลายมาเป็นปลาร้าบองสูตรเฉพาะที่ทำจำหน่ายมานานกว่า 50 ปี ซึ่งวัตถุดิบที่นำมาทำปลาร้าบองของทางร้าน จะทำมาจากปลาร้าปลาช่อนเท่านั้น โดยเลือกเอาส่วนที่เป็นตัวปลาจะไม่นำหัวปลาช่อนมาทำส่วนกระเทียมหอมแดงน้อยก็นำไปคั่วก่อนข่าก็ใช้ข่าเหลืองข่าใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปคั่วแล้วนำมาบดให้ละเอียดใบมะกรูดก็ใช้ใบสดๆหั่นเป็นฝอยเล็กๆมะขามเปียกก็นำไปต้มก่อนและพริกแห้งก็ใช้พริกจินดาที่ทำการคั่วเองแล้วนำมาบดให้ละเอียดซึ่งจะทำการคั่ววันต่อวันโดยอัตราส่วนปลาร้า1 กิโลกรัมข่ากระเทียมหอมแดงครึ่งกิโลกรัมและพริก3 ขีด นางณัตยาบอกต่อไปว่าการทำปลาร้าบองเริ่มแรกก็นำหอมกระเทียมที่ทำการคั่วมาใส่ลงไปในครกนำพริกที่ทำการบดละเอียดมาใส่ลงไปและทำการตำให้เข้ากันก่อนตามด้วยข่าบดลงไปตำให้เข้ากันใส่น้ำมะขามเปียกต้มสุกลงไปจากนั้นก็ตามด้วยเนื้อปลาร้าปลาช่อนที่ทำการสับหรือว่าบดมาใส่ลงไปเติมใบมะกรูดหั่นฝอยผงชูรสเล็กน้อยและเติมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วลงไปเล็กน้อยตำจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันก็จะได้ปลาร้าบองสูตรเด็ดสามารถนำไปทานกับข้าวเหนียวไข่ต้มหมูย่างปลาแดดเดียวได้อย่างอร่อยสำหรับการจำหน่ายก็จะมีให้เลือกหลายขนาดราคาเริ่มตั้งแต่กระปุกละ 20 บาทไปจนถึง 100 บาทโดยมีมหาวิทยาลัยมหาสารคามเข้ามาส่งเสริมการทำบรรจุภัณฑ์ออกแบบโลโก้ให้มีความสวยงามพร้อมทั้งจัดทำ QR Code บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของปลาร้าบองครัวคุณปุ๊เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภคครับ
เริ่มต้นความเป็นมาตั้งแต่กี้ยายอยู่น้ำยาย อยู่น้ำยายแล้วบัดนี้เรียนหนังสืออยู่โรงเรียนศรีสวัสดิ์เป็นเด็กน้อยเพิ่นจะเฮ็ดอาชีพขายปลาแดกบองแต่ว่าเฮ็ดใส่กะละมัง
ครับ อืม
อลูมิเนียมแบกใส่แอว
ครับ
ไปหาขายเวลาเพิ่นเฮ็ดจังซี่ก็สังเกตเพิ่นจะเผาหอมเผากระเทียมเผาอันนั้นเผาอันนี้เครื่องปรุง บัดนี้เพิ่นจะเอาใส่แอวแบกไปหาขายบ่ได้ตักขายหลายตักขายซ้อนละบาทเที่ยละบาทเที่ย50จังซี่ก็เลยจำเอาตัวนั้นมาเฮ็ด
อืม ครับ
เป็นสูตรของเจ้าของเพิ่นก็เสียไปแล้วล่ะค่ะ
โอ้ ครับ
บัดนี้พ่อเจ้าของมาเฮ็ดเองก็ได้30 40 50ปีแล้วล่ะค่ะขั้นตอนกระบวนการนี่ ปลาแดกนี่ก็ต้องเป็นปลาแดกปลาคอบ่เอาหัว
ครับ
ปลาคอนี่บ่เอาหัวปลาคอบ่เอาปลาแดกหัวปลาคอ
เอาใจสิ้น
ค่ะเอาต้นโตปลาคอค่ะ แล้วก็กระเทียมนี่ขั่ว
ครับ
หอมแต่ว่าเขาใส่หอมแดงหน่อยขั่วคือกันค่ะ
ครับ
ขั่วแล้วก็มาตำสมัยตะกี้มันบ่มีเครื่องปั่นเนาะก็ต้องมาตำ
ครับ
ข่าก็ต้องใส่ข่าเหลืองข่าใหญ่
อืม
หั่นแล้วเฮาก็ไปขั่ว
ข้าต้องกลัวอีก
ค่ะข่าก็ขั่วอีก
อืมครับครับ
ข่าก็ขั่วอีกพร้อม
แต่ ยากตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ใบบักกูดแต่ว่าต้องใส่สด อันนี้คือใบบักกูดสดเฮาก็ต้องหั่นฝอยแล้วเฮาก็ต้องมาตำ
อืม ครับ ครับ
ไว้แต่มาตำร่วมกัน มะขามเปียกบ้านคือต้องต้มน้ำมะขามเปียกไว้ค่ะ
ครับ
พริกนี่เขาต้องใส่พริกจินดาขั่วเองพร้อม
อืม
คันถ้าไปซื้อพริกมาใส่เขาบ่รู้ว่าเขาเอาอหย่างขั่วใส่แน่มันจะบ่เผ็ดแล้วมันจะบ่หอม
อ๋อต้องกลัวเอง
ค่ะต้องขั่วเองพร้อม
ครับครับ
ก็มีผงนัวนิดหน่อย
อ่า
มันขึ้นอยู่กับเนื้อปลาแดก
เพิ่ม
เขาบ่จำเป็นต้องไปใส่หลาย
เพิ่มรสชาติมันออก
ค่ะเพิ่มรสชาติจักหน่อยค่ะ
ครับครับครับอ้าวเริ่มเฮ็ดจังไดครับบัดนี้หลังจากวัตถุดิบครบแล้ว
วัตถุดิบครบแล้วบัดนี้ เขาก็ตำหอมตำกระเทียม
ครับ
พริกตำไปแล้วก็เอาลงใส่กันค่ะ
ครับ
ตำใส่กันข่านี่คือสิยากจักหน่อยอยู่เพราะว่ามันแข็ง
ครับ
ก็ตำทุกอย่างของร่วมกันหมดแล้วบัดนี้ก็เอาน้ำมะขามลง แล้วก็เอาเนื้อปลาแดกลงไปก็ตำจะว่าให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันก็จะได้ออกมารูปลักษณะนี้ค่ะ
คันมันแข็งก็เอาน้ำใส่
อืม เอาปลาแดกปลาข้อเนี่ยเฮาไปเฮ็ดอีหยังก่อนเอาตัวมันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาไปเฮ็ดอีหยังก่อน
ไปเอาไปสับก่อน
อ๋อ
สมัยตะกี้เขาฝักเอาเนาะ
ครับ
บ้านนอกเขาเอิ้นฝัก
ครับ
ฝักจักขี่เคียงขึ้นหรือบ่ขึ้นแม่นบ่แต่ว่าซุมื้อนี่เขาบดให้เฮาสั่งบดได้ปลาคอค่ะ
ครับ ครับ
สั่งล้วนๆเลยเถอะ
อื
มันจัง
ม
ขันมันเป็นเนื้อเดียวกันนี่ก็ถือว่ามันเข้ากันแล้ว
ครับอ๋อเอา
คันมันแข็งนี่ก็ใส่น้ำสุกก่อน
ใส่ใส่ ใส่เหมือนละตำยังไงมาเนี่ย
จ้ะ
เอาสากตำรถเถอะเนี่ย
ก็เอาสากตำไปเรื่อยๆตำไปค้นไปขันมันแข็งเฮาก็ใส่น้ำต้มสุกที่เฮาให้มันเย็นแล้ว
ครับ
ใส่ค่ะตำไปตำไปคือจะเฮาลาบปลาตองนี่แหละตำไปค้นไปเรื่อยๆค้นไปเรื่อยๆ
อ๋อ เอา โคกเหนียวปลาแดกกิโลหนึงกันบ่ครับ
ค่ะครกอาหารคือปลาแดก1 กิโลใส่ข่าแก่ครึ่งกิโลใส่กระเทียมครึ่งกิโลหอมแดงครึ่งกิโล
ครับ ครับ
บักพริกนี่3 ขีด
ครับโดนมาไหนครับตำกว่าสิคลุกเข้ากันเนี่ย
ตำไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเครื่องปรุง
โอ้ ได้กล้ามมาคักเสียเหตุครับ
ก็ได้กล้ามแล้วค่ะ <laughs> มันไม่ผู้สอนมันก็ต้องได้กล้าม มันก็เลยจะออกมาเป็นอย่างสี่จะออกมาเป็นเนื้อปลาแดกล้วนๆเดียวกันค่ะ
ยังแซ่บ
ค่ะ
ครับครับ
เฮากินกับไข่ต้มกินกับหมูแดดเดียวกินกับปลาแห้งมันก็ได้หมด
เห็นมันมีหลายขนาด
ค่ะมีหลายขนาดค่ะ ขนาดนี้จะเป็น3 อัน 100
ครับ
ขนาดนี้3 อัน 100
ครับ
ขนาดตัวนี้คืออันละ20
ครับ
3 อัน 50
ครับ
แต่ขนาดใหญ่นี่เพิ่นบ่ได้แพ็คใส่มันจะมีขนาด 80 กับ100อีกค่ะ แต่ว่าขวดจะเป็นขวดคือกันหมดเราก็จะ
หลายขนาด
ค่ะหลายขนาดจะติดโลโก้ของมมส
ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาออกแบบเพิ่น
ค่ะเพิ่นมาออกแบบให้ค่ะ แบรนด์เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่า มหาลัยส่งเสริมสนับสนุนให้มีแบรนด์เป็นของตัวนี้ค่ะ เป็นของชุมชน ซึ่งเพิ่นเฮ็ดแพ็กเกจให้พร้อม
อ๋อ
ค่ะเพิ่นสนับสนุนในทางนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็การตลาดน้ำค่ะ
ครับครับมมสเพิ่นมาส่งเสริมเพิ่นบ่ครับ
ค่ะแม่นค่ะ
มมสเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังจังไดครับเพิ่นมาเฮ็ดโลโก้เฮ็ดแบรนด์ให้
ค่ะเฮ็ดโลโก้แล้วก็เฮ็ดแบรนด์แล้วก็ การตลาดค่ะ หาตลาดให้ค่ะ
เพิ่นก็ซอยช่องทางติดต่อ
ช่องทางติดต่อกับ ที่ครัวคุณปูค่ะ 0942570188
ครับ
ครัวคุณปุ๊ปลาแดกบอง
ครับผม
ค่ะ